สวัสดีครับพี่น้องแรงงานไทยครับ วันนี้เราจะนำข่าวสารการเปิดรับสมัครสอบงานเกาหลีประเภทเกษตรปศุสัตว์มาแจ้งพวกเราแรงงานไทยนะครับ เมื่อคืนนี้เว็บไซต์เกาหลีประกาศวันรับสมัครสอบงานเกษตรและปศุสัตว์ออกมาแล้วนะครับ ซึ่งจะเปิดรับสมัครสอบวันที่ 12 ถึงวันที่ 14 กรกฎานี้นะครับ แล้วก็จะเริ่มสอบวันที่ 10 ถึงวันที่ 31 สิงหานะครับ หรือสอบจนกว่าจะหมดนะครับ และจะประกาศผลสอบวันที่ 6 กันยานะครับ และคาดว่ารอบนี้จะมีการสอบทักษะภาคปฏิบัติด้วยนะครับ